ตัวกลางตัวกลางกินเยอะ
ตัวกลางจะไม่กินเยอะ
จากหลักการทางการ
คนอ่ะ
ไฟเยอะ
ไฟฟ้า ที่สั่งสมมา
ใช้ไฟเยอะ
แรงเยอะก็ไฟก็ใช้ไฟเยอะแหละถ้าแรงเยอะอะ
เราควรหาคนไปนั่งเฝ้าตรงนั้นแล้วเปิดแม่งก่อน
แม่แม่บุกมาใส่อีกแม่
หืม จับแล้ว อันหนึ่ง
อันนั้นไม่ดับ ถ้างั้นถอดหม้อใหญ่ออกเอาหม้อเล็กไว้
เอา บอเอาถอดเสื้อเราหมอเบิ้ง
ตัวนี้มันมีไฟอยู่เนี่ยล่ะ มาแล้วนี่ ใครไปยืนเฝ้าหม้อให้เราวะ
ซื้อข้าวปุ้นหมดอ่ะ
ฮะ
ซื้อข้าวปุ้นบ่
เออ ไม่เอาใส่หลายๆแล้วกินให้มันหมดเด้อ
บ่ต้องว่าของกู
จะได้ผัก
บอไอ้บอกว่าเอาใส่ล่ะ
ใครบอกใครบอก
ไอ้ล่ะ
ใครบอกใครบอก
น้ำแน่
เอามันยังบ่สุกวะอันนี้สุกแล้วบ่
ยัง
หม้อนี้มีปัญหาแน่ๆเลย
นอกไหน
เนี่ย
ดับอีกละ
มันจะเกษียณอายุแล้วบอก
ดับอีกละ ฮะ
ไฟมันเกินแล้ว ลอง
ไปเปิดไหมไปเปิดไหม
ถ้างั้นเราเอาหม้อนี้